สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับอ่า ก็มาพบกับ Kru Job นะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์ไวรัสนะครับโคโรนานะครับทำให้ โรงเรียนเราไม่สามารถเปิดได้นะครับ งั้นครูจะใช้วิธีนี้นะครับ ในการจัดการเรียนการสอนไปก่อนนะครับ ช่วง หก สัปดาห์แรกนะครับ แล้วก็ จะใช้ Google Classroom ในการเก็บข้อมูลเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะ จบปีการศึกษานี้เลยนะครับ อ่าอันดับแรกนะครับ วันนี้นะครับครูจะมาสอน นะครับเรื่องไฟฟ้าสถิตนะครับ ดูในจอนะครับ ไฟฟ้าสถิตนะครับ อันนี้ยืมสไลด์มาจากของโรงเรียนสวนกุหลาบนะครับ ครูธงชัยนะครับ อันดับแรกนะครับ ไฟฟ้าสถิตนะครับ สถิตแปลว่า อยู่นิ่งนะครับ อยู่กับที่นะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษคือ static electricity นะครับ electricity คือไฟฟ้านะครับ แล้วก็ static คือ เป็นไฟฟ้าที่อยู่นิ่งนะครับ ไม่ได้เคลื่อนที่นะครับ นะครับ อ่าต่อไปนะครับ เรามาดูประวัติความเป็นมาก่อนนะครับ ไฟฟ้าสถิตนะครับ เริ่มเมื่อ หกร้อย ปีก่อนคริสต์ศักราชนะครับ ในยุคกรีกนะครับ เป็นการค้นพบประจุไฟฟ้านะครับ ในยุคกรีก ต่อมาทาลิสนะครับ แห่งไมเลตัสนะครับ นักปราชญ์ชาวกรีกนะครับ ได้ กล่าวถึงการสะสมของประจุไฟฟ้านะครับ ใน แท่งอำพันนะครับ แล้วก็ผ้าขนสัตว์นะครับ คำว่า electricity นะครับ ก็คืออิเล็กตรอนนะครับ เอออิเล็กตรอน ในภาษากรีกนะครับ ก็คือแปลว่าอำพันนะครับ วัตวัตถุที่สะสมประจุเหล่านี้สามารถดึงวัตถุที่มีน้ำหนักเบา เช่นเส้นผมได้นะครับ ก็คือเวลาเราถูแท่งอำพันกับ ขนสัตว์นะครับ แท่งอำพันเนี่ยสามารถดูดกับ สิ่งของนะครับเบาๆได้นะครับ ตามรูปนะครับ ก็คือแสดงว่าแท่งอำพันเนี่ยมีประจุไฟฟ้านะครับ ต่อมานะครับคริสต์ศักราช หนึ่งพันหกร้อย นะครับ วิลเลียมกิลเบิร์ตนะครับ พบอำนาจทางไฟฟ้านะครับ ก็คือเอาแท่งอำพันนะครับ ถูกับผ้าขนสัตว์นะครับ แล้วก็พบว่ามันเกิดประจุนะครับ บวกกับลบ ต่อมาชาลส์คูลอมนะครับ กฎของคูลอม ก็คือเกี่ยวกับแรงทางไฟฟ้านะครับ ต่อมาเออร์สเตดนะครับ ก็คือ เอ่อพบว่าเข็มทิศเบี่ยงเบนนะครับ เมื่อ อยู่ เมื่อมีขดลวด ที่มีกระแสอยู่นะครับทำให้ เข็มทิศเบี่ยงเบนแปลว่าไฟฟ้าทำให้เกิดแม่เหล็กนะครับ ต่อมาคือฟาราเดย์นะครับพบว่าเมื่อขดลวดหมุนตัดกับ เส้นแรงแม่เหล็กจะทำให้เกิดไฟฟ้าก็คือ เหมือนเครื่องปั่นไฟนะครับ ต่อไปนะครับ มาเรียนรู้ถึงเรื่องของประจุไฟฟ้านะครับ ประจุไฟฟ้ามีอยู่สองชนิดนะครับสองชนิดนะครับ ก็คือประจุบวกกับประจุลบนะครับ ประจุลบก่อนนะครับประจุลบก็คืออะไรก็คืออิเล็กตรอนนะครับ ประจุบวกก็คือโปรตอนนะครับ ประจุไฟฟ้ามีสองชนิดนะครับ ถ้าประจุเหมือนกันนะครับ ตามรูปนะครับประจุเหมือนกันเช่นลบกับลบ หรือว่าบวกกับบวกนะครับ ก็จะผลักกันนะครับเราจะเขียนเป็นลูกศรออกไป ตรงกันข้ามนะครับตรงข้ามซึ่งกันและกันนะครับ แต่ถ้าประจุ เหมือนต่างกันนะครับประจุต่างกันก็จะดูดกันนะครับดังรูปนะครับ หน่วยของคูลอมนะครับหนึ่งคูลอมคือนิยามนะครับนิยามคือ เราจำอันนี้เลยนะครับ คือประจุ ของกระแสไฟฟ้านะครับ ที่ไหลหนึ่งแอมป์ในหนึ่งวินะครับ หนึ่งคูลอมก็คือกระแสไหลหนึ่งแอมป์ในหนึ่งวินาทีนะครับ อ่า ต่อไปนะครับอ่าเดี๋ยวขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ประจุนะครับ ยังจะมีสูตรนะครับสูตรนี้นักเรียนควรจะจำนะครับแล้วก็จะมีแบบฝึกหัดให้นะครับอันนี้คือ Q นะครับ Q Q เท่ากับ เอ็น อี นะครับ Q คือประจุนะครับ Q คือประจุนะครับ ส่วน N คือจำนวนนะครับจำนวนอิเล็กตรอนนะครับ จอนอนะจำนวน อิเล็กตรอนครูเขียน E ลบแล้วกันนะครับ ส่วนค่า E นี้ก็คือเป็นประจุของอิเล็กตรอนหนึ่งตัวนะครับก็คือ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้านะครับ จะเขียนยากครับคือประจุของอิเล็กตรอนนะ อันนี้คือประจุรวมนะ ถ้า Q ใหญ่คือประจุรวม ถ้า E เล็กคือประจุอิเล็กตรอนนะครับคือ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้านะครับ อ่า ต่อไปนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของการผลักนะครับ ผลักกันนะครับ รูปซ้ายมือนะครับก็คือประจุมันเหมือนกันนะครับ ถ้าประจุเหมือนกัน แต่นี้เป็นแท่งแก้ว แต่นี้เป็นแท่งยางนะครับ ถ้าเหมือนกันก็ผลักกันเหมือนเหมือนเดิม แต่ว่าถ้าเอาแก้วกับยางนะครับ มาประจุต่างกันปุ๊บมันก็จะดูดนะครับ อันนี้แปลว่าไฟฟ้าสถิต คือไฟฟ้าเห็นไหมว่าไฟฟ้ามันจะอยู่กับที่นะครับ ไฟฟ้าอยู่กับที่ ไม่ได้เคลื่อนตัวไปนะครับ คือยังไม่ใช่ไฟฟ้าที่เราใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ อ่า ต่อไปนะครับ เรามาดูว่าอนุภาคของอะตอมนะครับ อนุภาคมูลฐานของอะตอมมีอยู่สามนะครับ คือโปรตอน ประจุ ประจุบวกนะครับ นิวตรอนไม่มีประจุ แล้วก็อิเล็กตรอนนะครับ จะประกอบไปด้วยสามอนุภาคมูลฐานนะครับ ในอะตอมนะครับ โปรตอนบวก นิวตรอนไม่มีประจุ แล้วก็อิเล็กตรอนประจุลบนะครับ อ่า เรามาดูรายละเอียดนะครับ ถ้าโปรตอนนะครับ มีมวล หนึ่งจุดหก นะครับ เอาสองตำแหน่งหน้าก็พอ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัมนะครับ ส่วนประจุของโปรตอนหนึ่งตัวนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า นะครับ ที่ครูบอกไปเมื่อกี้ ส่วนอิเล็กตรอนนะครับ คือ เก้าจุดหนึ่งคูณสิบกำลังลบสามสิบเอ็ด กิโลกรัมนะครับ มวลของอิเล็กตรอนเนี่ยมันจะน้อยกว่าโปรตอนนะครับ ดูจากเลขยกกำลังนะครับ นะครับ ก็ถ้ายิ่งลบมากก็คือแปลว่ามันมีค่าน้อยกว่านะครับ อิเล็กตรอนนั้นเบากว่ามากนะครับ ต่อไปประจุของอิเล็กตรอนก็มีค่าเท่ากับประจุเท่ากับประจุของโปรตอนเลย หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบสิบเก้า คูลอมป์แต่ว่าประจุข้างหน้ามันจะเป็นลบ อันนี้จะเป็นบวกนะครับ ต่อไปนิวตรอนนะครับ นิวตรอนก็ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด จะสังเกตเห็นว่ามวลของนิวตรอนเนี่ยเท่ากับมวลของโปรตอนนะครับ หนึ่งจุดหกคูณสิบกำลังลบยี่สิบเจ็ด แต่ว่าประจุเป็นศูนย์นะครับ ชนิดของ เอ่อการนำไฟฟ้านะครับ จะมีอยู่สามชนิดนะครับ ก็คือตัวนำนะครับ ตัวนำฉนวน แล้วก็สารกึ่งตัวนำนะครับ จะมีอยู่สามชนิด ก็คือการนำไฟฟ้าของสารนะครับ ตัวนำก็คือวัตถุที่นำไฟฟ้าได้นะครับ ก็คือเขาจะพูดว่ามีอิเล็กตรอนอิสระนะครับ คำว่าอิสระก็แปลว่าเคลื่อนที่ได้นะครับ นะครับ ก็คือแปลว่าถ้ามีอิเล็กตรอนอยู่บนนี้นะครับ มันจะเคลื่อนที่ไปมาได้นะครับ ไม่ไม่ได้อยู่นิ่งนะครับ ก็คือเช่นนะครับ ทองแดงก็คือสายไฟเราเนี่ยนะครับ เหล็กนะครับ อลูมิเนียมนะครับ พวกนี้นะครับ ตัวนำหมดเลยนะครับ ส่วนฉนวนนะครับ ฉนวนก็คือวัตถุที่อิเล็กตรอนนะครับ ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระ ก็คือ เรียกได้ว่าเข้าอยู่ในกระบวนการไฟฟ้าสถิตนะครับ ก็คือ อิเล็กตรอนอยู่นิ่งนะครับ เช่นแก้วไม้นะครับ ยางกระดาษอะไรพวกนี้นะครับ ที่ พลาสติกอะไรพวกนี้ที่ไม่นำไฟฟ้านะครับ ก็คือเป็นฉนวนนะครับ ส่วนสารกึ่งตัวนำนะครับ ภาษาอังกฤษคือ semiconductor semi แปลว่ากึ่งนะครับ conductor คือตัวนำ ก็คือ เป็นวัตถุที่การนำไฟฟ้าอยู่ระหว่างฉนวนกับตัวนำคือ คือพวกนี้มันจะเช่นซิลิคอนเจอร์เมเนียมพวกนี้มันจะ ถ้ายิ่งร้อนเนี่ยมันจะนำไฟฟ้าได้ดีนะครับ ก็คือเขาเรียกว่าสารกึ่งตัวนำนะครับ ต่อไปนะครับ การกระจายของประจุนะครับ อันนี้กรณีเขาจะเขาจะให้นักเรียนดูนะครับว่า ตอนนี้คือสีเหลืองกับสีเขียวเนี่ย มันเป็นฉนวนอยู่นะครับ ดังนั้นไอ้สีฟ้านี่คือตัวนำนะครับ ดังนั้นคือเวลาเราเกิดประจุบนพวกเนี้ยมันจะไม่ไหลไปไหน เพราะว่ามันโดนไอ้ฉนวนสีเขียวกับสีเหลืองในกั้นอยู่ แล้วก็สองประจุ สีฟ้าของสองรูปทรงนี้ก็ไม่ถ่ายเทหากันด้วย เพราะว่ามันถูกคั่นด้วย ฉนวนนะครับ จะให้นักเรียนดูรูปร่างนะครับ ในข้อนี้ก็คือ ถ้า ลักษณะของปลายที่มีความปลายที่แหลมนะครับ ความหนาแน่นของประจุจะมากนะครับ แต่ถ้ามันเป็นทรงกลมปุ๊บมันจะกระจายเท่าๆกัน นะครับ ก็คืออีกประเด็นคือประจุมันจะอยู่เฉพาะด้านนอกของผิววัตถุโลหะเท่านั้นนะครับ เนี่ยนักเรียนสังเกตเห็นว่าข้างในจะไม่มีประจุนะ ข้างในที่กากบาทสีแดงจะไม่มีประจุอยู่ สีฟ้าก็เหมือนกัน ประจุจะอยู่ภายนอกนะครับ สนามไฟฟ้าข้างในเป็นศูนย์นะครับ ก็คือการอธิบายปรากฏการณ์นี้ก็เหมือนกับ การที่ฟ้าผ่าในรถยนต์นะครับ แล้วก็เราตัวเราอยู่ในรถยนต์นะครับ ก็ จะ ไม่ได้รับอันตรายนะครับ เพราะว่าประจุ ไม่ได้อยู่ภายในทรงกลมนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปของไฟฟ้าสถิตนะครับ การที่เราเอา ลูกโป่งนะครับ ถูกับผมนะครับ ก็จะทำให้เกิดไฟฟ้าสถิตขึ้น มันก็จะดูด ประจุนะครับ เออ มันก็จะดูดเส้นผมได้นะครับ เพราะว่า ลูกโป่งนะครับ มีประจุไฟฟ้าอยู่นะครับ ก็คือจริงๆแล้วการ การถูนะครับ มันคือการถ่ายเทนะครับ ถ่ายเทประจุ คือประจุมันไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ว่ามันเป็นการถ่ายเทจาก ที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับ การทำต่อไปนะครับ เป็น เป็นการทำให้เกิดประจุไฟฟ้านะครับ มีอยู่สามชนิดนะครับ ก็คืออันดับแรกคือการขัดถูนะครับ คือการที่เราทำการที่เราจะทำให้มันเกิดประจุขึ้นมาเนี่ย อันดับแรกคือการขัดถูนะครับ ก็คือเอามาถูกัน มันก็เกิดประจุเลยนะครับ อ่า ก็อย่างเช่น เอา อีโบไนท์นะครับกับ ผ้าขนสัตว์นะครับ ผ้าขนสัตว์ก็จะกลายเป็นประจุบวกแล้วก็ แท่ง อีโบไนท์ก็จะเป็นลบนะครับ จริงๆแล้วอย่างที่บอกไปนะครับว่าการ ขัดถูนะครับทำให้เกิดประจุแต่ว่าประจุโดยรวมแล้วเท่าเดิมนะครับ ก็คือประจุมันแค่เคลื่อนนะครับ แล้วก็อย่างที่ครูบอกว่า เอ่อสิ่งที่เบาที่เบากว่ากันก็คืออิเล็กตรอนใช่ไหมครับเพราะว่าน้ำหนักเบากว่าก็อย่างเช่น ถ้ากรณีนี้นะครับ ก็คือผ้าขนสัตว์เนี่ย ปกติมันจะมีบวกกับลบใช่ไหมครับ บวกกับลบก็คือวัตถุทุกชนิดจะมีบวกกับลบเป็นกลางนะครับไม่มีประจุแต่พอขัดถูปุ๊บไอ้ไอ้ลบตรงเนี้ยนะครับ ของผ้าขนสัตว์มันย้ายมานะครับอยู่ที่แท่งนะครับ แท่งอีโบไนท์นะครับทำให้แท่งอีโบไนท์นะครับมีลบจำนวนมากกว่าบวกมันก็เกิดมันก็เลยกลายเป็นลบนะครับส่วนผ้าขนสัตว์ ลบที่เสียไปเมื่อกี้นะครับมันก็จะ ทำให้มีเหลือบวกมากกว่านะครับทำให้มันกลายเป็นบวกนะครับ โอเคไหมครับคือมันแค่ย้ายประจุจาก ผ้าขนสัตว์นะครับมาที่แท่งนะครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็เหมือนกันต่อไปวิธีที่สองนะครับคือการเหนี่ยวนำนะครับ วิธีแรกคือการขัดถูวิธีที่สองคือการเหนี่ยวนำนะครับก็คือ การที่เอ่อทำให้วัตถุนะครับ มีประจุ อีกชนิดบน ในลักษณะที่ประจุตรงข้ามกันนะครับอ่าอย่างเช่นแต่แต่คือไม่ได้แตะกันนะครับไม่ได้ไม่ได้สัมผัสกันของสองชนิดนะครับ อย่างเช่นตอนแรกเรามี มีวัตถุวัตถุหนึ่งนะครับซึ่งเป็นกลางนักเรียนจะนับดูว่าลบมันจะเท่ากับบวกนะครับ อ่าถือว่าลบลบเท่ากับบวกนะครับ ก็คือเป็นกลางต่อต่อมานักเรียนเอาแท่งอะไรสักแท่งหนึ่งที่มีประจุเรารู้อยู่แล้วว่ามีประจุลบนะครับแต่ไม่ได้แตะกันนะครับเห็นไหมนักเรียนเห็นไหมไม่ได้แตะต่อมา เอามาใกล้เอามาใกล้นะครับไม่ได้แตะ ลบก็จะดึงดูดบวกภายใน ของวัตถุนะครับ แต่ว่า อีกแนวหนึ่งก็ผลักสิ่งที่เหมือนกันออกไปนะครับก็ทำให้ลบมันไปอยู่ฝั่งขวาบวกมาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ อันนี้ขั้นที่สองอยู่นะ ต่อไปขั้นที่สามก็คือ ก็มีการต่อสายดินนะครับลักษณะนี้คือการต่อสายดิน แต่ถ้าในทางการทดลองก็คือเอามือไปแตะนะครับเอามือไปแตะปุ๊บมันก็เหมือนการต่อสายดิน ประจุก็ไหลเข้าตัวเรานะครับ การต่อสายดินปุ๊บแปลว่าอะไรแปลว่า ประจุที่มันเคลื่อนที่ได้นะครับก็คือประจุลบประจุบวกเคลื่อนที่ไม่ได้นะ ประจุลบก็จะไหลออกจากตัวนำนี้ลงดินดังนั้นคือภายในภายในตัวนำนี้นะครับ ก็จะเหลือแต่บวกนะครับ อ่า ในภาพนี้ก็คือจะได้เห็นว่า บวกมากกว่านะครับ ลบหายไป อ่าก็คือในนี้จะสังเกตว่า ลบไม่ได้ออกไปหมดนะแต่ก็แต่ก็เหลือ ลบน้อยลงนะครับก็คือ ประจุบวกนะครับจะมากกว่านะครับดังนั้นคือ ในภาพดีนี้ทรงกลมจะกลายเป็นประจุบวกแล้วนะครับ ก็คือหลังจากที่เราต่อสายดินปุ๊บเราก็เอาสายดินออกนะครับแต่ว่าตัวเหนี่ยวนำฝั่งซ้ายนะครับก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ ตอนสุดท้ายปุ๊บเราก็จะได้วัตถุที่มีประจุบวกนะครับเพราะว่าประจุบวกมีมากกว่าประจุลบนะครับสังเกตเห็นว่าเราเอาลบมาล่อนะสุดท้ายเราได้บวกนะครับ อ่าต่อไปนะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นการเหนี่ยวนำให้เกิดประจุบวกเป็นภาพสรุปนะครับ ต่อไปการเหนี่ยวนำให้เกิดประจุลบใช่ไหมครับอย่างเมื่อกี้ที่ครูอธิบายไปคือเอาลบมาล่อจะได้บวกแต่ถ้าเกิดเราอยากได้บวก เออแต่แต่แต่ถ้าเกิดเราอยากได้ลบก็ต้องเอาบวกมาล่อนะครับเอาสิ่งตรงกันข้ามมาล่ออย่างในภาพนี้นะครับก็ตอนแรกก็เอาบวกมาล่อนะครับลบก็จะมาใกล้บวกก็ไปไกลปุ๊บเราก็ทำไงครับต่อสายดินต่อสายดิน ลบก็ไหลออกไปนะครับ พอลบไหลออก เออเดี๋ยวนะพอพอต่อสายดินปุ๊บอ่าลบไม่ได้ไหลนะครับในภาพนี้ แต่ว่า ลบนะครับขึ้นจากดินขึ้นมาจับกับบวกตรงนี้ทำให้เป็นกลางนะครับ ก็คืออย่างที่บอกไปว่าบวกเนี่ยมันไม่เคลื่อนที่นะครับแต่ทำไมลบฝั่งนี้ไม่ลงดินเพราะว่ามันถูก แท่งนี้เหนี่ยวนำไว้อยู่ตรึงไว้อยู่นะครับมันเลยไม่ไปไหนนะครับ ลบจากดินก็เลยขึ้นมา พอขึ้นมาจับปุ๊บก็เป็นกลางหายไปเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นก็เอาสายดินออก แล้วก็ค่อยเอาตัวเหนี่ยวนำออกเราก็จะได้ สุดท้ายเป็นลบนะครับ แปลว่าเราเอาบวกมาล่อนะครับ เราเอาบวกมาล่อปุ๊บเราก็จะได้ลบ อ่าอีกวิธีหนึ่งนะครับเป็นวิธีที่สามก็คือการ แตะนะครับการสัมผัสนะครับ เอามาแตะกันดื้อๆนี่เลยนะครับการจะทำให้วัตถุอีกอันนึงมีประจุนะครับอย่างเช่นเรามีลบ เราต้องการให้อีกทรงกลมหนึ่งซึ่งเป็นกลางนะครับมีประจุลบแล้วก็เอาลบเนี่ยไปแตะ ลบก็จะถ่ายเทไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะกลายเป็นลบในทันทีนะครับแต่ประจุที่อยู่ในแท่งสีส้มนี้ก็จะลดน้อยลงไปนะครับ อ่า ตัวอย่างอันนี้นะครับก็ ดูภาพด้านซ้ายมือนะครับ เอ่ออันนี้คือมีรัศมีนะครับ อาร์ หนึ่ง นะครับ อันนี้มีรัศมี อาร์ สอง นะครับ ทรงกลมนะเป็นเป็นทรงกลมนะครับ อ่า ส่วนประจุ ประจุตอนแรกนะครับ เขาจะให้เป็น คิว หนึ่ง นะครับ แล้วก็ประจุตอนแรกของทรงกลมอันที่สองเป็น คิว สอง นะครับ อ่าตอนแรกยังไม่ต้องดูอะไรมากนะครับ ตอนแรกมีประจุอยู่ อันนึงอีกอันนึงไม่มีประจุปุ๊บพอเอาแท่งเหล็กนะครับมาพาด ประจุก็จะไหลถ่ายเทกันนะครับ ให้มีจำนวนเท่าๆกันนะครับ แต่ถ้านักเรียนเอา ไม้นะครับมาพาดปุ๊บประจุก็ไม่ไหลนะครับเพราะว่า เป็นฉนวนนะครับประจุไม่ไหล อ่า ในสมการนี้ก็จะ มีการใช้สูตรคิดคำนวณง่ายๆนะครับ Q prime ก็คือ ประจุหลังจากที่ ถ่ายเทเรียบร้อยแล้วของอันที่หนึ่งนะครับ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง นะครับก็คือ ของ รัศมีของทรงกลมอันอันที่หนึ่งนะครับส่วน อาร์ หนึ่ง บวก R บวก อาร์ สอง แล้วก็วงเล็บ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง นะครับก็คือประจุตอนเริ่มเริ่มต้นของทั้งสองอันนะครับอันนี้มันก็จะเป็นสูตรที่คำนวณได้ว่าเป็นประจุของ ของทรงกลมอันแรกใหม่นะครับหลังจากที่แตะแล้วนะครับ ส่วนอีกอันหนึ่งก็ คิว สอง พามก็คือประจุ หลังจากที่แตะแล้วนะครับเท่ากับ อาร์ สอง ส่วน อาร์ หนึ่ง บวก อาร์ สอง คูณกับ คิว หนึ่ง บวก คิว สอง นะครับ อ่านี่ก็เป็นสูตรนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะมี แบบทดสอบเล็กน้อยนะครับ อ่านะครับครูจะพานักเรียนมาดูเรื่องของแบบฝึกหัดนะครับ อย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้นะครับ มันจะมีสูตรอยู่สูตรหนึ่งที่สูตรแรกที่ครูบอกนะครับ Q เท่ากับ เอ็น อี นะครับ เห็นไหมครับ Q คือประจุนะครับ ประจุรวมทั้งหมดส่วน N คือจำนวน อิเล็กตรอนนะครับส่วน E คือประจุของอิเล็กตรอนเป็นค่าคงที่นะครับคือ หนึ่งจุดหก คูณสิบกำลังลบสิบเก้านะครับอันนี้จำไปเลยนะครับ เห็นไหมว่าหกกับเก้าเห็นไหมว่ามันตรงกันข้ามกันนะครับวิธีการจำง่ายๆนะครับ อย่างในโจทย์นะครับข้อที่หนึ่งนะครับ อ่าจุดประจุหนึ่งมีประจุ หกจุดสี่ นะครับ ประจุนี้มีจำนวนโปรตอนเท่าไหร่นะครับ ก็คือ อันนี้ถามโปรตอนนะครับ ก็เหมือนกันแต่แค่มันเป็นประจุบวกใช้สูตรเดียวกันนะครับ ก็คือเขาบอกประจุรวมใช่ไหมครับ แล้วก็แทนตรงฝั่งซ้ายเห็นไหม หกจุดสี่ คูณ สิบกำลังลบสิบหก n ก็คือจำนวนนะครับ เขาถามจำนวนแล้วก็ติดไว้ ส่วน e e ของอิเล็กตรอนนะครับ ตอนแรกเอ่อ e เป็นลบนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นของโปรตอนก็คือเราไม่ต้องใส่ลบนะครับ แต่ว่าประจุเท่ากันนะครับ อ่า n ก็เท่ากับ อันนี้มันคูณอยู่นะครับ ก็ย้ายไปหาร หกจุดสี่ คูณ สิบกำลังลบสิบหก หาร หนึ่งจุดหก คูณ สิบกำลัง ลบสิบเก้านะครับ อ่า เท่ากับ ตัด สี่นะครับ ได้สี่นะ สี่คูณ สิบกำลังลบสิบหก เลขยกกำลัง ถ้าหารกันนำมาลบกันนะครับ ลบกับ อย่าลืมมีลบสิบเก้าอีกนะ เท่ากับ สี่คูณ สิบกำลังลบสิบหก บวกสิบเก้า เท่ากับ สี่คูณ สิบกำลัง สามนะครับ ก็คือ สี่พัน ตัวนะครับ อ่า โอเคนะครับ อ่า วันนี้พอแค่นี้นะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับ